สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ทัวร์ทั่วทีบ
ทัวร์ทั่ว
และตอนนี้นะฮะเราพวกเราก็อยู่ที่วัดถ้ำพวงแล้วนะครับ หรือ
วัดอภัยดำรงธรรมค่ะ
อำเภอส่องดาวเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนคร ห่างจากตัวเมืองสกลนคร เก้าสิบหกจุดแปด กิโลเมตร ใช้ระยะทางในเวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที โดยผ่านถนนหมายเลข ยี่สิบสอง และถนนหมายเลข สองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะพบกับอำเภอส่องดาวครับ
อ่าและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วิหารกลางน้ำค่ะ
โอ้วิหารกลางน้ำข้างในเนี่ยจะใหญ่โตแค่ไหนเรามาเข้าไปกันเลยดีกว่าไป ไป ลอดถ้ำมาเลยนะฮะตามมาเลยครับผม
เดิมทีราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระอาจารย์วันอุตตโม ได้เริ่มก่อตั้งวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมและจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ จนมีพระภิกษุสามเณรเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านพระอาจารย์วันอุตตโม ได้นำคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันสร้างขึ้นสู่ยอดเขาภูผาเหล็ก ซึ่งมีถ้ำอีกแห่งหนึ่งมีชื่อว่าถ้ำพวง ด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงแห่งแรงศรัทธา ได้ร่วมกันสร้างถนนจนเสร็จเรียบร้อยเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น ห้า กิโลเมตร พร้อมทั้งได้สร้างวัดขึ้นด้วยคือวัดถ้ำพวง บนยอดเขาภูผาเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม แต่ชาวบ้านโดยทั่วไปมักชอบเรียกว่าวัดถ้ำพวง ที่นี่นะครับมีพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารของหลวงพ่ออาจารย์วันอุตตโม องค์ศรัทธาของชาวส่องดาว
โอ้ข้างในนี้ก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับวุ้นเส้นครับ
ที่นี่นะคะก็คือองค์ศรัทธาของชาวสองดาวนะคะซึ่งซึ่งทางทิศเหนือของพิพิธภัณฑ์นะคะจะมี
วิหารกลางน้ำ
วิหารกลางน้ำค่ะใช่ค่ะจะซึ่งจะประดิษฐาน
อ๋อ ครับ
หลวงพ่อมุจลินนะคะองค์ใหญ่นะคะ
ครับผม อืมข้างในนะครับก็ถือว่า อากาศดีมากเย็นมากเลยนะฮะถ้าท่านผู้ชมนะฮะเดินผ่านเดินท่องเที่ยวแล้วรู้สึกร้อนนะฮะก็เข้ามาพักเหนื่อยกันได้ที่นี่นะฮะและในช่วงเทศกาลนะครับที่นี่ก็จะจัด ปฏิบัติธรรมต่างๆมากมายเลยนะฮะสำหรับคนในอำเภอส่องดาวและต่างจังหวัดนะฮะ โอ้โห เราไปดูกันตรงนู้นไหมฮะดูรอบๆดีกว่าครับผม น้องผีเสื้อ และที่ต่อไปนะฮะ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูที่พิพิธภัณฑ์นะครับ อื้อหือถึงแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์ของเรา เดี๋ยวจะพาไปชมข้างล่างใต้ถุนก่อนตามมาเลยครับ มาดูนี่ฮะ ประติมากรรม ถามถามวัตถุโบราณหน่อยรู้สึกยังไงครับ ที่ได้กลับมาที่เกิดของตัวเองครับ วัตถุโบราณฮะ
ก็สถานที่นี้เกิดมาห้าปีแล้วดิฉันก็ยังไม่เกิดยังไม่ใช่วัตถุโบราณ
เราว่าเราไปที่อื่นก่อนดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวป้าเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอออ่ะนี่นะฮะ ข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์อีกส่วนหนึ่งของพระอาจารย์วันอุตโมนะฮะ โอ้โห แดดมันร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ พี่ตาลครับ รู้สึกไงฮะร้อนมากขนาดนี้
ร้อนจนร้อนค่ะแต่เข้าไปข้างในก็จะเย็นมากใช่แปลกที่ว่าแบบเข้าไปในที่ที่เป็นสถานที่วัดถึงข้างนอกร้อนแต่ว่าข้างในวิหารหรือว่าข้างในโบสถ์เนี่ยจะเย็นมากเหมือนติดแอร์เลยใช่เวลาเหนื่อยก็เข้าไปพักอย่างนี้ได้
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ต้องไปนอนบ้านแล้วนะฮะ ไม่ต้องติดแอร์แล้วนะฮะ มานอนวัดครับท่านผู้ชมครับ หรือเราก็จะกลับไปวิหารกลางน้ำนะครับ เพราะมันเย็นมากเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะ อ่า อยากนอนแบบไม่ต้องติดแอร์นะฮะ ก็มาที่วัดถ้ำพวง เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปที่หนึ่งครับ วิหารสี่ตำบลอะไรนี่แหละ
จำลองมาจากอินเดีย
<laughs> เออ สถานที่จำลองมาจากอินเดียครับผม ไป ถ้างั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า มีร่มไหม
วัดถ้ำพวง มีสังเวชนียสถานสี่ตำบล ประกอบด้วยเจดีย์แรก เจดีย์ประสูติสิริมหามายา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติคือ อุทยานลุมพินี มหาโพธิเจดีย์ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือ ที่ควงไม้โพธิ์พุทธคยา เจดีย์พระปฐมเทศนา สถานที่ที่แสดงปฐมเทศนาคือ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี และ สี่ เจดีย์ปรินิพพาน สถานที่ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานคือ ที่ศาลวโนทยาน เมืองกุสินารา สังเวชนียสถานทั้งสี่นั้นนะครับ ได้ถูกจำลองจากประเทศอินเดีย มีเพียงแห่งเดียวในอีสานครับ นอกจากนั้น วัดถ้ำพวงยังมีประดิษฐานพระมุจลินองค์ใหญ่สูงสุดจรดเพดานหลังคา ที่ล้ำค่ากลางสระน้ำที่สร้างยืดออกมาจากวัดถ้ำพวงพร้อมกันนั้นนะครับ ยังมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่ถูกอัญเชิญมาไว้ที่นี้ด้วยครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ผาตรงก่อค่ะ
แล้วมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับพี่ตาลครับ
ผาดงก่อนะคะเป็นหน้าผาสูงค่ะที่ตั้งอยู่ในวัดถ้ำพวงนะคะ ถ้าใครขึ้นมาแล้วนะคะไม่ได้มาที่ผาดงก่อนะคะ ก็เหมือนว่าเราเนี่ยมาไม่ถึงวัดถ้ำพวงเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมวิวด้านหลังของเรานะครับ แล้วก็ไปดูที่หอส่องดาวกันต่อนะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับผม โอ้โห ตามมาเลยครับ ตามมาเลย
จากน้ำทะเลระดับน้ำทะเลเท่าไหร่คะ
ประมาณหกร้อยยี่สิบเมตรหรือเปล่าคะ
ยี่สิบสองเมตรนะคะ
ยี่สิบสองเหรอคะ
เป็นหน้าผาสูงและอันตรายมากๆเลยนะคะ ดูจากวิวข้างหลัง
อันนั้นภูพานหรือเปล่าคะพี่ตาล
ถูกต้องค่ะ เป็นภูพาน
โอ้โห ผมมองเห็นนี่ด้วยครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ เห็นทุ่งนาด้วยครับ ทุ่งนาเขียวขจีนะฮะ เห็นป่าไม้เขียวๆส้มๆนี่โอ้โห สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ นู่นครับ ภูเขาสูงฮะ มองเห็นเทือกเขาภูพานด้วยนะครับผม อื้อหือ ลองมานะฮะท่านผู้ชมครับ ที่นี่ถือว่าเป็นความน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะ ลองมาครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหอส่องดาวต่อนะฮะ ไปดูกันดีกว่า ฝนครับ
คะ
ที่นี่เนี่ยสูงแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาวัดความสูงกันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะ
โอ้โหเจ็ดร้อยเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเจ็ดร้อยเมตรเลย
อือหือ แล้วถ้าผมขึ้นเสาไฟฟ้านะแปดร้อยเมตรป่ะฮะ
อันนั้นไม่ทราบค่ะไม่ได้วัด
<laughs>
ค่ะแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนของหอส่องดาวแล้วนะคะพี่ตาลคะหอส่องดาวเขาไว้ทำอะไรคะ
หอส่องดาวนะคะนอกจากจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆแล้วนะคะก็ยังเป็นสถานที่ใช้ใช้ในการศึกษาดูดวงดาวค่ะในช่วงที่มีฝนดาวตกนะคะก็จะมีกลุ่มนักศึกษากลุ่มนักเรียนนะคะขึ้นมาดูดาวตกที่นี่ค่ะก็จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะก็ดูวิวข้างหลังนะคะก็จะ
ค่ะ
เห็นทิวทัศน์ได้ชัดเจนมากๆค่ะอาจจะขึ้นมาดูดาวตามปกติก็ได้ค่ะ
อ๋อที่มันสามารถเห็นดาวเพราะว่ามันไม่มีแสงไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแสงไฟเพราะว่าห่างจากตัวเมือง
อ๋อแล้วแบบว่าท้องฟ้ามันกว้าง
ค่ะ ปลอดโปร่งแล้วก็กว้างด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ การที่มีแสงไฟมากๆนะฮะ จะทำให้เราเนี่ยดูดาวดูท้องฟ้าอะไรได้ยากนะฮะ แล้วก็เลยต้องมีจุดดูดาวเฉพาะนะครับผม อ่า และตอนนี้นะฮะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะฮะ ก่อนจากกันไปขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่นี้ วัดถ้ำพวง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร และตอนนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ ทัวร์ทั่วทีบ
ทั่วทั่ว
เฮ้